รายงานผลการดำเนินงานกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านค้อเขียวพิทยาภูมิ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต สอง ด้วยเล็งเห็นถึงความสำคัญและประโยชน์ของห้องสมุดโรงเรียน ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ควบคู่ไปกับการเรียนรู้ในห้องเรียน ห้องสมุดโรงเรียนบ้านค้อเขียวพิทยาภูมิ จึงดำเนินการพัฒนาและส่งเสริมนิสัยรักการอ่านของนักเรียน อ่านอย่างมีเป้าหมาย และเกิดความเพลิดเพลินในการอ่าน จนกลายเป็นการสร้างวัฒนธรรมการอ่านให้เกิดขึ้นในโรงเรียน โดยมีครูบรรณารักษ์และยุวบรรณารักษ์คอยให้คำแนะนำ ผลการดำเนินงาน การจัดกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่านประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านค้อเขียวพิทยาภูมิ กิจกรรมที่หนึ่ง การจัดกิจกรรมยอดนักอ่าน มีการจัดมุมหนังสือให้สะดวกในการหาหนังสือ มีการจัดมุมรักการอ่านในห้องสมุดและในห้องเรียน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีความอยากรู้ ความอยากอ่าน และสามารถเข้าถึงนักเรียนในทุกช่วงชั้น กิจกรรมที่สอง
เสียงตามสาย
กิจกรรมเล่านิทานแสนสนุก
ติดตามกัน
ห้องสมุดโรงเรียนบ้านค้อเขียวพิทยาภูมิ จะมียุวบรรณารักษ์และอาสาสมัคร
เป็นเพื่อนรักกับ
มาเล่านิทานแสนสนุก
ทำเสียงตามสายเรื่อง
ซึ่งเป็นนิทานที่สอดแทรกคุณธรรมและลักษณะอันพึงประสงค์ที่นักเรียนควรมี กิจกรรมที่สาม กิจกรรมตอบปัญหาสารานุกรมไทย ห้องสมุดโรงเรียนบ้านค้อเขียวพิทยาภูมิ มีการจัดมุมหนังสือสารานุกรมไทย และมีกิจกรรมตอบปัญหาสารานุกรมในกิจกรรมสัปดาห์ห้องสมุด นักเรียนโรงเรียนบ้านค้อเขียวพิทยาภูมิ ได้นำประสบการณ์จากการอ่านหนังสือสารานุกรมไทย มาใช้ประโยชน์ในการเข้าร่วมแข่งขันตอบคำถามหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ระดับจังหวัดสกลนคร ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจกรรมที่สี่ กิจกรรมเสียงตามสาย นักอ่านข่าวรุ่นเยาว์ มีการจัดตัวแทนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ค้นคว้าข้อมูลจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เพื่อนำข้อมูลมาเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ในรูปแบบข่าวสาร หรือบทความที่มีสาระน่ารู้ หรือความบันเทิงที่ทันยุคทันสมัย ทันเหตุการณ์ ส่งผลให้นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องการอ่าน การค้นคว้าหาข้อมูลสำหรับกิจกรรมเสียงตามสาย รู้จักการใช้ภาษาไทยเพื่อการสื่อสารอย่างถูกวิธี กิจกรรมที่ห้า กิจกรรมคัดลายมือ โรงเรียนบ้านค้อเขียวพิทยาภูมิ จัดกิจกรรมคัดลายมือบูรณาการให้สอดคล้องกับทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยมีการจัดกิจกรรมประกวดแข่งขันคัดลายมือในกิจกรรมวันสำคัญต่างๆภายในโรงเรียน เช่น กิจกรรมวันสุนทรภู่ กิจกรรมสัปดาห์ห้องสมุด กิจกรรมวันแม่แห่งชาติ หรือกิจกรรมต่อต้านยาเสพติดเป็นต้น โดยมีการมอบเกียรติบัตรให้ผู้ที่คัดลายมือได้ดีในแต่ละกิจกรรม จากการส่งเสริมให้นักเรียนฝึกฝนและจัดกิจกรรมคัดลายมืออย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันคัดลายมือ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในระดับเขตพื้นที่การศึกษา กิจกรรมที่ หก กิจกรรมจัดทำหนังสือเล่มเล็ก การสร้างหนังสือคือการสร้างปัญญา เป็นการส่งเสริมการรู้จักวางแผนการทำงาน กระบวนการทำงานเป็นกลุ่ม ซึ่งเป็นที่มาของกิจกรรมย่อย Little Right ก้าวไกลสู่โลกกว้าง เพื่อแสดงผลงานการจัดทำหนังสือเล่มเล็กของนักเรียน กิจกรรมที่ เจ็ด การอ่านร้อยแก้วและการอ่านร้อยกรอง ส่งผลให้นักเรียนรู้จักหลักการอ่านร้อยแก้วและร้อยกรองที่ถูกต้อง กิจกรรมที่ แปด การเขียนเรียงความ โรงเรียนบ้านค้อเขียวพิทยาภูมิ ได้นำกิจกรรมการเขียนเรียงความมาบูรณาการกับกิจกรรมต่างๆในโรงเรียน เช่น กิจกรรมการแข่งขันเขียนเรียงความวันแม่แห่งชาติ กิจกรรมเรียงความโทษของยาเสพติดในวันต่อต้านยาเสพติดเป็นต้น การจัดกิจกรรมดังกล่าวส่งผลให้นักเรียนได้เรียนรู้ รูปแบบการเขียนเรียงความที่ถูกต้อง การถ่ายทอดความคิดความรู้สึกของตนออกมาเป็นอักษร เพื่อให้ผู้อ่านได้เกิดการรับรู้และความเข้าใจ กิจกรรมที่ เก้า การเขียนเรื่องจากภาพและระบายสี บูรณาการในวิชาอื่นๆ และกิจกรรมต่างๆ ส่งผลให้นักเรียนได้เรียนรู้ รูปแบบการเขียนเรื่องจากภาพที่ถูกต้อง รู้จักการสังเกต การเชื่อมโยงสู่ภาพการถ่ายทอดเรื่องราวให้สอดคล้องกันกับภาพ กิจกรรมที่ สิบ กิจกรรมวันภาษาไทยและวันสุนทรภู่ โรงเรียนบ้านค้อเขียวพิทยาภูมิ ได้จัดกิจกรรมวันสุนทรภู่และวันภาษาไทยในทุกๆปี เพื่อเป็นการปลูกฝังจิตสำนึกให้นักเรียนเห็นความสำคัญ และเห็นคุณค่าของภาษาไทย จากการแสดงออกด้านต่างๆ เป็นการสอดแทรกความสนุกเพลิดเพลิน อยากเรียนรู้อยากเข้าใจภาษาไทยมากยิ่งขึ้น สรุปผลการดำเนินงานการจัดกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากการส่งเสริมนิสัยรักการอ่านของห้องสมุดโรงเรียนบ้านค้อเขียวพิทยาภูมิ ด้วยกิจกรรมพีระมิดรักการอ่าน และจากการจัดกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่านและพัฒนาห้องสมุดของโรงเรียนบ้านค้อเขียวพิทยาภูมิอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้โรงเรียนบ้านค้อเขียวพิทยาภูมิ ได้รับรางวัลกิจกรรมห้องสมุด ประเภทโรงเรียนขนาดกลาง ระดับดีเด่น จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตสอง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก